สรุปแล้วจะเป็นแค่ 6 พรรคการเมืองนี้หรือเปล่าที่จะจัดตั้งรัฐบาลคุณผู้ชมคะหลายคนก็สงสัย
ค่ะ
ถ้าเป็นแบบนี้โอกาสจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวคุณกายสวิตเนี่ยคือเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปทดลองผสมสูตรดู
ผสมสูตรให้ดูให้เห็นชัดๆนะว่าแต่ละพรรคเนี่ยตอนนี้มีคะแนนที่เราได้มานะอย่างไม่เป็นทางการใช่ไหมคะเท่าไหร่เอามารวมกันเนี่ยแล้วเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ ไปดูลองผสมสูตรกับคุณกายสวิตกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ
ครับคุณสจีคุณเปรมสุดาครับผ่านพ้นมาเข้าสู่วันที่ 3 แล้วนะครับหลังจากผ่านวันเลือกตั้งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นที่จับตาเป็นอย่างมากของคนในสังคมว่ารัฐบาลใหม่หน้าตาจะเป็นอย่างไรนายกรัฐมนตรีคนต่อไปคือใครแม้ว่าทางพรรคก้าวไกลโดยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะออกมาแถลงประกาศชัดเจนว่าพร้อมแล้วที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 แต่เส้นทางหลังจากนี้จะราบรื่นหรือไม่มาดูวันนี้กันนะครับจะทดลองผสมสูตรจัดตั้งรัฐบาลมี 2 สูตรด้วยกันนะครับสูตรแรกครับเป็นไปตามที่ทุกท่านทราบเลยครับพรรคที่ได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งมีโอกาสในการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลครับนั่นก็คือพรรคก้าวไกลครับแน่นอนว่าพรรคก้าวไกลเองก็มีการทาบทามพรรคอื่นๆอีก 5 พรรคมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลด้วยกันโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับพรรคก้าวไกลตัวเลขตอนนี้อยู่ที่153ที่นั่งครับตัวเลขอยู่ด้านซ้ายมือผมครับ153ที่นั่งรวมกับพรรคอื่นๆอีกจะเป็นตัวเลขเท่าไหร่พรรคเพื่อไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่จะถูกทาบทามตั้งรัฐบาลพรรคเพื่อไทยตอนนี้มีตัวเลข141ครับพรรคประชาชาติ8ที่นั่งครับ ไปฮะพรรคประชาชาติพรรคไทยสร้างไทยครับของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ได้5ที่นั่งตัวเลขนี้มาเข้ามารวมเป็น307ด้วยกันยังมีพรรคเล็กอีก2พรรคครับคุณผู้ชมพรรคเล็กเนี่ยก็คือพรรคเสรีรวมไทยของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทและพรรคเป็นธรรมได้ไปพรรคละ1ที่นั่งเมื่อรวมพรรคเล็กอีก2พรรคนี้ไปด้วยก็จะอยู่ที่309เสียงด้วยกันนะครับตัวเลขนี้ดูเหมือนว่าโอกาสที่จะโหวตนายกรัฐมนตรียังไปไม่ถึงนะครับเพราะว่ามีการรวมกัน2สภาครับทั้งสสและสวอีก250คนด้วยกันถ้าหากว่าวันนี้ดูทิศทางและแนวโน้มจุดยืนของสวแล้วโอกาสที่จะให้การสนับสนุนพรรคก้าวไกลในการที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลโอกาสต้องบอกว่าน้อยมากจริงๆนะครับดังนั้นตัวเลขก็อาจจะไปไม่ถึงฝั่งฝันที่376ที่นั่งครับนี่คือสูตรแรกครับคุณผู้ชมโอกาสวันนี้ที่พรรคก้าวไกลจะมีการจัดตั้งรัฐบาลอีกสูตรหนึ่งเป็นสูตรที่2ครับว่าโอกาสที่ถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยลอยแพพรรคก้าวไกลเนื่องด้วยข้อจำกัดเรื่องของนโยบายเรื่องของการแก้ไขมาตรา112ก็อาจจะเป็นทางออกให้พรรคเพื่อไทยไม่ร่วมกับพรรคก้าวไกลกระโดดออกมาร่วมกับพรรครัฐบาลเดิมจัดตั้งรัฐบาลก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับถ้าหากว่าวันนี้สูตรที่2พรรคเพื่อไทยจำนวนสส141เสียงเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลจะเกิดอะไรขึ้นที่ร่วมมือกันกับพรรคร่วมรัฐบาลเดิมหนึ่งในนั้นคือพรรคพลังประชารัฐครับที่ได้ไป39คะแนนด้วยกัน39คะแนนมารวมด้วยพรรคภูมิใจไทยของคุณอนุทินชาญวีรกูลอีก70ที่นั่งครับมาตรงนี้ร่วมกันด้วยพรรคประชาธิปัตย์ครับได้25ที่นั่งครับ ไปครับหรือแม้แต่พรรคของคุณวราวุฒิศิลปะอาชาพรรคชาติไทยพัฒนาที่ได้9ที่นั่งครับ ตัวเลขตรงนี้เมื่อมีการรวมกันอยู่ที่284เสียงด้วยกันคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าพรรครวมไทยสร้างชาติไม่ได้ถูกนำมารวมด้วยก็ด้วยข้อจำกัดของพรรคเพื่อไทยว่าจะไม่มีการจับมือกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและก็เป็นสิ่งที่ก่อนหน้านี้เองลุงตู่ลุงป้อมประกาศแยกทางเดินชัดเจนวันนี้โอกาสที่พรรครวมไทยสร้างชาติจะมาร่วมด้วยก็อาจจะเป็นไปได้ยากตัวเลขตอนนี้รวมทุกพรรคที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลตัวเลขอยู่ที่284เสียงครับผ่านนะกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรคือมากกว่า251เสียงแต่ถ้าเกิดเดินทางไปสู่การโหวตนายกรัฐมนตรีที่ใช้2สภาร่วมกันจะต้องมีเสียงเกินกึ่งหนึ่งคือ376เสียงสวมีโอกาสที่จะสนับสนุนสูตรนี้ครับเนื่องจากว่าพรรคพลังประชารัฐเองเนี่ยมี บิ๊กป้อมมาด้วยใช่ไหมครับแน่นอนว่าสวก็จะมีการสนับสนุนอาจจะมาได้ไม่ครบทั้งหมด250เสียงครับมาแค่100เสียงจะเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมตัวเลขสวที่เรามาผสมสูตรกันตัวเลข100เสียงของสวถ้าหากว่าวันนี้100สวร่วมสนับสนุนโหวตนายกรัฐมนตรีด้วยจะเกิดอะไรขึ้นตัวเลขนี้มารวมกันเลยครับ เมื่อมีการรวม384เสียงครับแบบนี้คือฉลุยเลยโอกาสที่จะ จัดตั้งรัฐบาลโดยพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำและนำไปสู่การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีตัวเลขนี้ก็มองว่าอาจจะเป็นตัวเลขที่หลายคนมองว่าอาจจะเป็นเส้นทางที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ก็เป็นไปได้นะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นการคาดการณ์เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับเป็นการวิเคราะห์จากนักวิชาการว่าโอกาสหลังจากนี้ที่จะเกิดขึ้นเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าการเมืองไทยอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับคุณสจีคุณเปรมสุดาครับ